ในงานนาของเรานะครับนอกจากนั้นครับเรายังมีการแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์
ที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วีรกษัตริย์ ผู้ทรงกอบกู้เอกราช จนดำรงเป็นชาติไทย และพระราชกรณียกิจของพระองค์ มาเพื่อประกาศน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมราชสดุดี โดยย่อจังหวัดปทุมธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจะขี่ม้าแล้วนำศาสตราวุธเพื่อนำมาส่งให้กับขุนศึกกรุงศรี และขุนศึกกรุงศรีนะครับจะนำศาสตราวุธนั้นส่งมอบให้กับท่านประธานเพื่อทำพิธีเปิดครับ นี่คือผู้ที่รับบทบาทเป็นองค์สมมุติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการแสดงละครประกอบแสงสีเสียงค่ำคืนนี้ครับ ส่งมอบศาสตราวุธให้กับขุนศึกกรุงศรีอยุธยา แล้วเราจะให้ทุกท่านนะครับมาสอง หนึ่ง และนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับโครงการวันฉลองวันประกาศชัยชนะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหา
เราขอประกาศชัยชนะเหนือทัพอังวะ ที่อยู่ในสยามการสืบไป ชาติไทยจะคงเอกราชสถาพร ขอให้เทพเทวะจงเป็นพยาน เราจะครองกรุงสยามโดยธรรม ให้บ้านเมืองเด่นล้ำขจรไกลตราบกาลนาน
ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างต่างตีเจ้าฟางให้แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนโจมตีเจ้าฟางพ่ายแพ้เป็นบทเรียนทำจากเล็กไปใหญ่เจ้าฟางชะล่าใจ ในไม่นานก็แตกจากอยุธยามาเมืองจันทยามาเมืองจันทบุรีมากรุงธนบุรีตากสินมหาราช
ทำไมฮะทำไมฮะ
โอ้ แสดงว่าเด็กประมาณนี้มีใครสามสิบสองไหมสามสิบสอง
เกินไปนิดนึงนู่นนู่นนู่นแม่
สามสิบสองสามสิบห้าไหมครับสามสิบห้า อ๋อยังสามสิบห้าอยู่
เมื่อกี้ยังยกสามสิบสองอยู่เลยอ่ะ
เพิ่มให้แถมแถมอายุให้
สามปีเลยนะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นจัดได้เลยครับสามสิบยังแจ๋ว ซ้อนที่
ไปโยกไปโยกบ้าเหรอ ลำวงตรงไหน
ก็เป็นจังหวะออฟบิทไง
เอาออฟบิทออฟบิท
อ้าวจังหวะออฟบิทใคร
โอ้ยน้องเธอก็ตากูรักของเธอ เราคนอยู่ฉันนอนนอน ลาลาลา
ร่วมโต
ก็เข้ามาชมใกล้ๆได้นะคะ
เรียนเชิญได้เลยครับที่นั่งนั่งสบายลุกนั่งสบายนะครับผมแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยเรียนเชิญด้านนอกเลยครับ